สวัสดีครับน้องๆชาว Roblox ทุกคนวันนี้เราก็กลับกันมาใน map Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอัปเดตที่ 13 แล้ว ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าอัปเดตนี้มีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง เรามาเติมโค้ดกันก่อนดีกว่านะครับ อัปเดต 13 ก็มีโค้ดใหม่เข้ามาทั้งหมด 2 โค้ดนะ น้องๆสามารถเติมโค้ดตามพี่ได้เลย อันดับแรกไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง นี่นะครับผม นี่คือที่ใส่โค้ดนะ น้องๆก็พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมโค้ดแรกจะเป็นโค้ดนี้นะใส่ไปได้เลย พอใส่เสร็จแล้วก็ enter หรือคลิกด้านนอก โอเค มันก็จะได้ทั้งหมด 3,000 จิ๊กซอว์นะ น้องๆก็สามารถเอาไปสุ่มกันได้เต็มที่เลย เผื่อดวงดี ส่วนโค้ดที่ 2 นะครับผม นี่นะ เป็นโค้ดนี้ค่อนข้างยาวนิดนึง น้องๆไม่ต้องรีบนะ Happy New Year 2024 โอเคปุ๊บ จะได้ 10,000 จิ๊กซอว์นะ แล้วก็อีก 5 shard แต่โค้ดนี้น้องๆต้องเลเวล 25 ก่อนนะ ถึงจะเติมโค้ดนี้ได้ ไปดูกันดีกว่าครับว่าอัปเดตนี้มีอะไรเข้ามาบ้าง อัปเดตนี้จะมีแบนเนอร์ใหม่เป็นแบนเนอร์ Legend Festival นะ จะมีตัวละครเข้ามาใหม่ทั้งหมด 8 ตัว unique 8 ตัว มี LR 2 ตัว มี UR 5 ตัว แล้วก็มีตัวรับ SCR อีก 1 ตัวนะ ไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาตู้เป็นยังไงนะครับผมตู้ใหม่ก็จะเป็นตู้นี้นะ นี่ตู้นี้เลย ตู้แรก หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นี่ลองสุ่มดูไหมเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดู สักการันตีนึงเนาะว่าจะได้ไหมคิดว่า แต่ตู้นี้พี่คิดว่าตัวละครมันค่อนข้างเยอะนะ ตัวละครมันเยอะมากอะดูดิ LR แบบเยอะมาก จะเจาะจงบางตัวก็คงยากอะดูดิ มีสกรีนด้วย2ตัว ดูดิ ตัวเยอะมาก นี่ตัวใหม่ก็จะมีนี่2ตัวนี้ ในตู้ LR เอ้ยในที่เป็นระดับ LR นะ แล้วก็ UR ก็เยอะอยู่ เยอะเหมือนกัน หลากหลายอะตู้เนี้ย เหมือนเอาหลายๆตู้มารวมๆกันอะแล้วก็ยิงตัวรับ เดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูสักการันตีหนึ่งแล้วกัน ไปดูกันดีกว่าว่าจะดวงดีจะดวงเกลือนะ สคริปต์เลยเนาะ ไม่ต้องแบบดูแอนิเมชันหรอกเนาะ จะได้ไวๆ จะได้รู้ว่าดวงเกลือแค่ไหน ดูการันตีหนึ่งแล้วพี่ ID พี่อาจจะได้ LR กี่ตัว จะได้ซ้ำไหม อุ้ย ได้ อันนี้เป็นสกรีนนะเนี่ย ถ้าเป็นรูปเสื้อนี่คือสกรีนนะ เป็นรูปเสื้อนี่คือสกรีน เป็นสกรีนนะ ไม่ใช่ตัวละครลับนะ เป็นแค่สกรีนเฉยๆไปต่อเหมือนจะมาทรงดีนะ แต่ขอเป็นตัวละครได้ไหมอะ ID พี่ยังไม่เคยสุ่มในตู้จิ๊กซอว์ได้ตัวลับเลยนะ ดูซิการันตีหนึ่ง ขอไม่เอาตัวซ้ำพอ ใครจะสุ่มก็ดูเอานะ มันค่อนข้างหลากหลายตู้เนี้ย ได้สกรีนมาดาละ มันจะดวงไม่ดีเลยแฮะ โชว์ดวงกลัวให้น้องๆป่ะเนี่ย เน้นๆ น้องๆสุ่มได้ตัวใหม่กัน กี่จิ๊กซอว์ก็เม้นอวดกันได้นะ ขิงหน่อยสิ อยากรู้จัง ก่อนหน้านี้พี่ก็สุ่มไปประมาณ4การันตีแล้วนะ ไม่ได้เลย ไม่ได้ตัวใหม่เลย ได้เอสคานอมาตัวเดียว ยูกิไม่ได้นะ เนี่ย ตัวยูกิเนี่ย ไม่ได้ ดวงแบบ เกลือมากอะ โอ้โห จากละครบละ จะครบละ ดูความเกลือกันไปก่อน อัปเดตมาใหม่ ยังคงความเกลือเหมือนเดิม อ่ะ การันตีละ จะการันตีละ คิดว่าพี่จะได้ตัวอะไรซ้ำไหม ขอละ ตัวนี้ก็ได้ ขอตัวใหม่ก็ได้ อัปเดตมาแล้วอะ ขอตัวใหม่หน่อยเถอะ กั้นหายใจแล้วกด ฮึบ แม่งๆละ โอ้โห ตัวซ้ำ นี่แหละ น้องๆจะสุ่มก็ ทำใจดีๆแล้วกัน พอ ไปดูตู้ อีโวกันดีกว่า มี อีโว เข้ามา อีโว ใหม่ได้ทั้งหมดอีก4ตัว มีกิลกาเมส โอ้โห กิลกาเมส อีโว ได้แล้วนะ แล้วก็มีตัวนี้ก็เป็น อีโว ได้เป็นกรอบทอง ตัวนี้ก็ อีโว เป็นกรอบเงินได้ แล้วก็ SR ไปดูกันดีกว่า ว่ามัน ใช้เยอะไหม วัตถุดิบ ดูกิลกาเมสก่อนเลย อันนี้พี่ก็เพิ่งกลับมาเล่นนะ เลยดูดิ ยังเหลือเยอะอยู่เลยอะ ยังไม่ได้ไล่เก็บเลย กิลกาเมส โอ้ 100B เดี๋ยวนี้มันเก็บ damage ง่ายแล้วใช่ปะ แต่ก่อนสมัยก่อนนี่ โห 100B นี่ เลือดตาแทบกระเด็น สุ่มให้ได้กิลกาเมสซ้ำ2ตัวด้วย วัตถุดิบไม่ยากเท่าไหร่ วัตถุดิบไม่ยาก วัตถุดิบไม่ยาก อ๋อ อันนี้เป็นของใหม่นะเนี่ย เป็นของด่านใหม่ อันนี้ชิ้นนี้นะ สีม่วงๆนี้ แล้วก็มีตัวไหนอีกอ่ะ นี่มีตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ใช้ของไม่เยอะเท่าไหร่ damage 5B เอง ง่ายๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้พี่ก็ยังไม่ได้ทำ มัน อีโวได้2ขั้น พี่ก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บตัวค่อนข้างเยอะ ส่วนอีกตัวหนึ่งพี่ยังไม่มี พี่ยังสุ่มไม่ได้ เรามาดูตู้ craft กันดีกว่า ไม่มีตัวใหม่ด้วย มีตัวนี้ เฮ้ย ของครบพอดีเลย พี่ craft ไปดูดีกว่า ว่าเป็นยังไงเนาะ มาดูกัน ว่ามันเท่ปะอุ้ยเท่อยู่นะ ดาบสีฟ้า ตาสีฟ้าด้วย ใครยังไม่ได้ craft ก็ไปเก็บของ craft เอาได้นะ ไม่ยากไม่ยาก ของ craft ค่อนข้างง่าย เหมือน craft แล้วของไม่ลดด้วยป่ะเนี่ย <laughs> แปลกๆนะ มาดูกันดีกว่าว่า cosmic มันมีป่ะ blessing นี่เขาเรียก blessing หรือ cosmic เอ้ยเท่อยู่นะ เท่อยู่นะ เท่อยู่ ไม่มีตัวอักษรขึ้นบนหัวด้วยดูดิ เฮ้ยจ้าบว่ะ มีอะไรเพิ่มเข้ามาอีก gameplay แล้วก็มีแก้ bug buff ตัวละคร อ๋อ buff ตัวละคร โหเยอะอยู่นะ มี buff โหหลายตัว ต้องมาไล่อ่านดูทีละตัวเลยนะมันเยอะ แล้วก็มี อันนี้ nerf เหรอ nerf ตัวละคร แล้วก็มีด่านใหม่เข้ามาด้วยด่านใหม่ ดูด่านใหม่กันดีกว่า ด่านใหม่ก็จะมีด่านอะไรบ้าง story ใหม่ไม่มี raid ใหม่ไม่มี อ๋อ อันนี้เป็น Legend Stage อ๋อ นี่ Legend Stage นี่ของใหม่อยู่นี่นะ ของใหม่อยู่นี่ นี่ ของใหม่อยู่นี่ โอเค ไม่น่ายากด่านนี้ ลองลงให้ดูสักรอบนึงแล้วกันนะ ว่าหน้าตาด่านจะเป็นยังไง หรือว่าเอาไปคลิปหน้าดี เอาคลิปหน้าแล้วกัน ขอบคุณน้องๆที่ดูตั้งแต่จนจบเลยนะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่ทำคลิปลงให้ดูนะ ว่าด่านที่เป็นด่านใหม่อ่ะมันลงยากแค่ไหน เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดู โอเคครับผม เจอกันใน live stream บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่ไปตัดคลิปแล้วลงก่อน เดี๋ยวมาเล่นกันในไลฟ์ด้วยนะ 6 โมง 6 โมงเย็นนะครับ บ๊ายบาย